มีคำถามถามเข้ามาว่า ในหม้อน้ำเนี่ยมีฟองอากาศ ออกมาตลอดเวลาเลย คำถามนี้ ฟังให้ดีครับหลายคนอาจบอกเอ้ยไม่สำคัญฟองนิดเดียวช่างมัน จริงๆแล้วเป็นเรื่องที่สำคัญมากครับ คำถามนี้จะเกี่ยวโยงถึงหลักการทำงานของระบบ เครื่องยนต์ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันทำงานยังไงทำไมถึงมีฟอง ในรถยนต์ มีระบบหล่อเย็น ในรถยนต์มีระบบจุดระเบิด ที่เกี่ยวโยงกันทำงานควบคู่กัน เพราะฉะนั้น ในรถยนต์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล ที่ทำงานด้วยระบบอัดไออัดอากาศให้เกิดเป็นความร้อนก่อนการลุกไหม้ที่ตำแหน่งศูนย์ใต้บนเนี่ย ก็จะมีระบบ การระบายความเย็นหรือว่าระบบหล่อเย็นเช่นเดียวกันกับ ระบบที่จุดระเบิดด้วยแก๊สโซลินนั่นเอง นั่นคือเราเรียกว่าการสันดาปภายในของเครื่องยนต์ มีความเกี่ยวโยงหรือสัมพันธ์กันกับ น้ำอย่างไรกับฟองอย่างไร ฟังต่อไปแล้วจะเข้าใจเพราะถ้าผมตอบปุ๊บฟองมันมาจากท่อมาจากน้ำหลายท่านอาจจะไม่เข้าใจเพราะมันสั้นเพราะฉะนั้นจะต้องฟังให้ยาว ในเครื่องยนต์เนี่ย เราเรียกว่า ระบบจุดระเบิด เริ่มต้นจาก ลูกสูบ เลื่อนตัวตัวลงจากศูนย์ใต้บนลงสู่ศูนย์ใต้ล่าง ขณะที่เลื่อนตัวลงเนี่ย ส่วนที่ไหลลงไปในกระบอกสูบก็คือน้ำมันกับอากาศ เราจะเรียกว่าเรียกว่าส่วนผสมของไอดี ส่วนผสมของไอดีมีอัตราส่วนแล้วแต่ละยี่ห้อออกแบบมาจะไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นไอดีก็ไหลไหลผ่านเข้าสู่ห้องเผาไหม้ แล้วลูกสูบเลื่อนขึ้นเป็นจังหวะอัด ก่อนถึงศูนย์ใต้บน ก็ ถ้าเป็นลูกสูบถ้าเป็นระบบจุดระเบิดแบบใช้ประกายไฟก็จะมีประกายไฟจากหัวเทียน ลุกไหม้ส่วนผสม แล้วก็จะเป็นระเบิดต่อไป หลังจากนั้นก็จะเป็นจังหวะคาย แล้วคายไอเสียออกทั้งท่อไอเสีย นั่นเป็นกลวัฏของดูดอัดระเบิดคายเครื่องยนต์สี่จังหวะครบกระบวนการเพลาเข้าเวียงหมุนสามร้อยหกสิบองศาทำให้เกิดการจุดระเบิดหนึ่งครั้ง เพราะฉะนั้น การจุดระเบิดเนี่ย มีความสำคัญยิ่ง ต่อเครื่องยนต์ก็คือ ฝาสูบจะต้องไม่กง เสื้อสูบจะต้องไม่กง ปะเก็นเสื้อสูบ ที่อยู่ระหว่างเสื้อสูบกับฝาสูบต้องไม่แตกต้องไม่ฉีกต้องไม่หักเพราะฉะนั้น ระบบหล่อเย็นเนี่ย กับระบบเผาไหม้ในเครื่องยนต์เนี่ย ก็จะมีสามห้องเราเรียกว่าสามห้อง ห้องหนึ่งทางเดินของน้ำ ก็จะเดินจากน้ำเข้าไปเสื้อสูบฝาสูบ ไหลผ่านวาล์วน้ำไหลผ่าน ปั๊มน้ำไหลผ่าน ท่อทางเดินของ หม้อน้ำวนไปวนมาอย่างนี้เป็นช่องของเขาช่องใครช่องมัน ช่องน้ำมันก็จะเป็นช่องของน้ำมันเครื่อง ช่องน้ำมันไฮดรอลิกก็จะเป็นระบบพวงมาลงพวงมาลัยก็จะเป็นช่องเขาต่างคนต่างวิ่ง อยู่คนละช่อง ห้องเผาไหม้ ก็จะ เป็นส่วนของห้องเผาไหม้ สามส่วนนี้ ทำงาน พร้อมกันแต่แยกออกจากกันไม่ผสมกันนะครับหลายท่านบอกว่าเอ้ย มันต้องผสมกันสิไม่ใช่ครับเป็นเข้าใจผิด เพราะฉะนั้น คำถามมาสักครู่นี้ มีฟองที่วาล์วที่ฝาหม้อน้ำ คงฟังกันเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาว่า ก่อนที่ลูกสูบ จะขึ้นถึงศูนย์แต่บนที่ศูนย์องศาเนี่ยจะเกิดการลุกไหม้จากส่วนผสมไอดี เป็นการเผาไหม้ก่อนที่ ลูกสูบไล่ให้เป็นแก๊ส <coughs> ออกทางไอท่อไอเสีย เพราะฉะนั้น หนึ่งเครื่องยนต์มีสี่ลูกสูบเพราะฉะนั้นเวลาที่ลูกสูบอัดตัวเนี่ย ถ้าเป็นฝาสูบปกติ น็อตฝาสูบแน่นทุกตัว เสื้อสูบไม่กงฝาสูบไม่กง การอัดไอการจุดระเบิด ก็จะเป็นไปอย่างราบรื่นสูบใครสูบมัน แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งรถยนต์ใช้งานมานาน ปะเก็นฝาสูบอัดรั่ว เสื้อสูบอัดมีรู ฝาสูบอัดผุกร่อน เนื่องจากว่าเป็นฝาสูบที่เป็นอลูมิเนียมหรือ เกิดจากท่านไม่ได้ใช้น้ำยาสารเลยเติมเข้าไป ทำให้เกิดการกัดกร่อนของวัสดุชิ้นส่วนที่เป็น ปะเก็นฝาสูบ และ เสื้อสูบและฝาสูบส่วนมากแล้ว รถยนต์รุ่นใหม่ๆออกแบบมาให้ปะเก็นฝาสูบเอ้ยให้ออกแบบมาให้ฝาสูบกับเสื้อสูบเป็นอลูมิเนียมซะส่วนมากเพราะฉะนั้น เมื่อท่านไม่เติมสารหล่อเย็นเนี่ย จะเกิดการกัดกร่อน ของเอ่อชิ้นส่วน เพราะฉะนั้น ท่านถามมาว่า ฟองที่เกิดจากฝาหม้อน้ำเป็นอะไรไหมเป็นครับอันตราย นั่นเป็นสัญญาณบ่งบอกความอันตรายรถยนต์ของท่านว่า ต่อไปเนี่ย จากฟอง น้ำก็จะหายเพราะอะไรเพราะน้ำจะไหลเข้าไปในห้องเผาไหม้อย่างที่ผมพูดแต่ตอนแรกแล้วว่า เครื่องยนต์มีสามห้องห้องน้ำก็เป็นห้องน้ำห้องน้ำมันเครื่องก็ห้องน้ำมันเครื่องห้องเผาไหม้ก็เป็นห้องเผาไหม้เพราะฉะนั้นสามห้องจะไม่ผสมกัน แต่ถ้ารถยนต์ของท่านเปิดมาแล้วมีฟองออกปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ด นั่นแสดงว่า อาการ เริ่มไม่ค่อยดีแล้ว ต้อง รีบ นำรถเข้าตรวจเช็คซ่อมโดยด่วนก่อนที่มันจะกำเริบเสียไปกว่านี้เพราะว่าสาเหตุที่มีฟองใน ใน หม้อน้ำเนี่ย ฟองนี่เกิดจากอะไรฟองนี่เกิดจากการอัดอัดตัวของลูกสูบในกระบอกทั้งสี่สูบเนี่ย เล็ดลอดเข้ามายังช่องของน้ำบางส่วนนะครับไม่ให้ทั้งหมด แค่บางส่วน นิดเดียว ถ้าชำรุดน้อย ฟองออกนิดเดียว ถ้าปะเก็นฝาสูบชำรุดมากหรือ มีความสูญเสียมาก ฟอง ก็จะกลายเป็นก้อนน้ำใหญ่ๆ ซึ่งดูแล้วน่ากลัวมากเพราะฉะนั้น ความ สูญเสียก็จะเกิดเป็นหลายระดับ เพราะฉะนั้น น้ำที่มีฟองอยู่ที่ฝาหม้อน้ำหรือไอ้ที่ที่ช่องของหม้อน้ำเนี่ย เกิดจากเหตุผลดังกล่าวข้างต้น แสดงว่าท่าน ไม่ใช้สารหล่อเย็น ถ้าท่านใช้สารหล่อเย็น เติมเข้าไป ผมมียี่ห้อยี่ห้อหนึ่งที่แนะนำผมใช้มา ยี่สิบสอง ปีครับ ตัวนี้ ลดการสูญเสียของปะเก็นฝาสูบได้ ลดการกัดกร่อนของเสื้อสูบและฝาสูบได้ ลดการ สึกหรอ ของโอริงต่างๆได้เพราะฉะนั้น ผมไม่โกหกผมใช้มานาน ใช้ได้ดีดีจริง ไม่ได้ดีวันนี้ปีนี้แต่ดีค่อนข้างได้หลายๆปีเพราะเป็นการยืดอายุการใช้งานของยนต์เพราะหลายท่านคิดว่าไม่จำเป็นจริงๆ เข้าใจผิดครับ ขับรถเติมน้ำเปล่า มีสิทธิ์ทำให้เสื้อสูบถูกกัดกร่อน จากความร้อนกัดกร่อนจากน้ำ ที่เป็นกรด บางทีเอาน้ำอะไรไปใส่ไม่รู้เพราะน้ำเนี่ย เมื่อผสมออกซิเจน จะมีกรดขึ้นมามีส่วนทำให้ ฝาสูบเกิดการกัดกร่อนและทำให้ช่องทางของน้ำช่องทางของห้องเผาไหม้เนี่ย เล็ดลอดถึงกันได้นั่นหมายถึงฟองอากาศที่มาในหม้อน้ำเนี่ยเกิดจากที่ไหน หรือ ในรถยนต์บางท่าน ท่อ ต่างๆอาจจะไม่แน่น จุดแรกต้องคันดูท่อก่อนว่า ท่อต่างๆ ต้องเป็นสูญญากาศ ต้องแน่นเพราะว่าระบบหล่อเย็นของอากาศเนี่ยเอ้ยระบบหล่อเย็นของรถยนต์ ต้องเป็นสูญญากาศ เพราะอะไร เพราะว่า ระบบหล่อเย็นน่ะ เมื่อเครื่องยนต์ร้อนจะดันน้ำผ่านฝาไปเก็บไว้ที่ท่อพักไอ้ที่หม้อพักเมื่อเครื่องยนต์เย็น ระบบสูญญากาศจะดูดน้ำออกมาไว้ที่หม้อน้ำเพราะฉะนั้น รถยนต์หรือว่าเครื่องยนต์ที่สมบูรณ์ จะต้องมีน้ำเต็มตลอดเวลา เต็มที่หม้อน้ำนะครับให้เต็มที่หม้อพักหม้อพักก็จะมีจุดบอกว่าจุดต่ำจุดสูงเพราะฉะนั้น วิธีป้องกันที่ดีที่สุดคือ น้ำยาหล่อเย็นขวดนี้ใช้ได้ดี ผมไม่ได้บังคับว่ามันดีแต่ผมพิสูจน์แล้วว่ามันดีจริงๆ ถึงมาเล่าให้ฟังจากประสบการณ์ที่ผ่านมาใช้ดีจริงๆครับผมถ้าสนใจติดต่อสั่งซื้อกับผมได้ ที่ไหนก็มีขายสารหล่อเย็นเนี่ยแต่ผมใช้มาแล้วหลายยี่ห้อสู้ยี่ห้อนี้ไม่ได้